ทดสอบ ไอ เจ็ด หกพันเจ็ด นะครับ แล้วก็ ASUS เอช หนึ่งศูนย์ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming นะครับ เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ เอ เอส ดี เอ็ม ดอท ทู WD Green สี่ร้อยแปดสิบ RAM Corsair Vengeance Plus สองพันสี่ แปดกิก สองตัว สิบหกกิกนะครับ โอเค เอาลืมเปิด power โอเค ไฟยังติดอยู่นะ Supreme เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Audio บอร์ดตัวนี้ ไฟสถานะติดครบนะครับ โอเค เปิดเครื่องละ พอร์ตการเชื่อมต่อติดครบหมดนะครับ วี จี เอ ไม่ได้ test เนื่องจากไม่มีสายนะครับ จอก็ไม่รองรับนะครับ แต่คิดว่าน่าจะติดเหมือนกันครับ ก็ติดมาทุกพอร์ตแล้ว USB ติดหมดเสียงมีนะครับ โอเค แลน แลนก็มานะครับ มาครบ บอร์ดปกติทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสเปค อ่าเป็น ไอ เจ็ด หกพันเจ็ด นะครับ สี่คอแปดเทนะครับ Skylake นะครับ แล้วก็ ASUS เอช หนึ่งศูนย์ เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming นะครับ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับ โอเค แรมตอนนี้ก็บัตร สองพันสี่ นะครับ โอเค เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี แล้ว วิ่งโดย All Channel ตอนนี้ใส่ สอง ช่องนะครับ อัพเป็น สามสิบสอง กิกก็ได้ หา แปด กิกมาใส่อีก สอง ตัวนะครับ โอเค อันนี้บัตร สองพันสี่ นะครับ ใส่สล็อตหนึ่งกับสล็อตสามนะครับ เป็นคู่นะครับ โอเค ก็กราฟิกการ์ดก็เป็น on ซี พี ยู นะครับ เอ้ย ลืม โอเค เดี๋ยว benchmark อันนี้นิดนึง ซิลิโคน ซี พี ยู ทาไปแล้ว ทาไปให้แล้วนะครับ สามารถเปิด test ได้เลย Windows ก็มีติดอยู่ใน เอส เอส ดี นะครับ โอเค อุณหภูมิอยู่ไหนวะ โอเค สูงสุดที่ เจ็ดสิบสอง องศานะครับ โอเค โอเคนะครับ